ก็ ก่อนอื่นก็ตั้งนะโมสักนิดนึงนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
ไม่ต้อง
อ่าไม่ตรงค่ะ
อิโตปรังสักกจังธัมโมโสตโปติ อ่า ก็ขอให้ทุกท่าน ตั้งใจฟังธรรมด้วยความเคารพนะ ก็จะได้ กล่าวธรรมสักเล็กน้อยเพื่อเป็น เครื่องประดับปัญญาของพวกเราจะได้เข้าใจใน ธรรมะในการปฏิบัติมากขึ้นนะวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่พวกเราทุกคนนะ ได้มา จำศีลได้มาปฏิบัติธรรมในช่วง วันหยุดก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ดีที่พวกเราทุกคนได้ตั้งใจที่จะออกจากเรือน แล้วก็มานอนที่วัด เพื่อที่จะมารักษาศีล เจริญภาวนา ในตอนเช้าก็ยังทำอาหารภัตตาหารถวายพระภิกษุสงฆ์ ก็เป็นบุญของพวกเรานะ ถือว่าเป็นบุญของพวกเราเพราะว่า เรามาต่างแดนก็ หลายปีกันแล้วใช่ไหมเอ่ยบางคนก็หลายปี ยี่สิบกว่าปีขึ้นใช่ไหม
ค่ะโยมโยมเกือบสี่สิบปี
อ่า โหสี่สิบปีนะอ่ามาอยู่นานพอสมควร
เกือบ
แต่ก่อนพวกเราก็ได้ไปทำบุญที่วัดไกลๆใช่ไหมเอ่ยในช่วง เวลาที่พวกเรามีโอกาสก็จะไปบุญกฐินบ้างบุญพระป่าบ้าง แต่หลายปีมานี้พวกเราก็มีวัดมา มีหลวงพ่อ ท่านได้มา โปรดพวกเรามาตั้งวัดพวกเราก็ร่วมมือกันสร้างวัด อยู่ใกล้บ้านของตนเองนะถือว่าใกล้บ้านก็ไม่ไกลมากเท่าไหร่ใช่ไหมเอ่ย ก็ถือว่าพวกเราก็จะได้มีโอกาสที่จะมา ปฏิบัติธรรมมาฟังธรรมแล้วก็มาสั่งสมบุญ ก็เป็นโอกาสอันดีของพวกเรา นะ พวกเราก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีบุญนะมีบุญ ที่ได้ เกิดมาบนโลกใบนี้แล้วก็ยังมีบุญที่ได้มาเจอพระพุทธศาสนาแล้วก็ ต่อมาก็พวกเราก็จากบ้านจากประเทศของเรามามาอยู่ต่างแดนก็ยังมีครูบาอาจารย์ยังมีวัดให้พวกเราได้เข้า ฝึกฝนอบรมตน นะปฏิบัติ ของพวกเราเนี่ยถ้าเราอยู่ทางโลกหมายถึงว่าเป็นฆราวาสนะก็มีธรรมะอยู่ข้อหนึ่ง ที่พวกเราจะได้ ปฏิบัติให้ขึ้นใจหรือว่า ทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งเนาะก็จะได้ นำมาแสดงนำมา เล่าให้พวกเราได้ฟังว่ามีอะไรบ้าง ธรรมะของการครองเรือน คือพวกเราอยู่บ้านเนี่ยเขาเรียกว่า เป็นการครองเรือนอยู่บ้านอยู่เรือนเป็นฆราวาสนั่นเอง ธรรมะในข้อนี้ก็คือฆราวาสธรรมสี่พวกเราคงเคยได้ยินกันแล้วใช่ไหมเอ่ย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็คงจะเทศนาให้พวกเราได้ฟัง ก็วันนี้ก็เอาหยิบยกมาเล่าให้พวกเราฟังเพิ่มเติมนะ เพื่อที่จะเป็นแนวทางปฏิบัติ ในฆราวาสธรรมสี่นี้ก็จะมี อ่า มีข้อหนึ่ง นะข้อหนึ่งก็คือพวกเรานั้นนะต้องมี สัจจะนะสัจจะตรงนี้สัจจะ ธรรมะ แล้วก็ขันติจาคะนะที่พวกเราต้องมีนะมีสี่ข้อด้วยกันตรงนี้ ก็จะอธิบายเป็นข้อๆไปเพื่อที่จะพวกเราจะได้ ทำความเข้าใจนะ ข้อแรกก็คือสัจจะสัจจะนี้พวกเราคงรู้จักรู้จักไหมเอ่ยสัจจะคืออะไร สัจจะก็คือความจริงนั่นเองใช่ไหมเอ่ย ถ้าคนมีสัจจะเนี่ย ก็จะเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือนะ สัจจะตรงนี้ก็คือสัจจะจากการปฏิบัติของพวกเราเหมือนกันต้องมีสัจจะ ในการประพฤติปฏิบัติตน ให้มีความจริงในการปฏิบัติทำอะไรก็ทำจริงนะ มาปฏิบัติธรรมก็มาปฏิบัติจริงนะ มีความจริงจากการพูดจากวาจานะก็มีความจริง แล้วก็มีความจริงใจนี่คือสัจจะเบื้องต้นเนี่ยพวกเราต้องมีมีทั้งการประพฤติปฏิบัติการพูดแล้วก็จากใจของเรานั่นคือ คือเราต้องมีสัจจะในจุดนี้นะ สัจจะตรงนี้ เราต้องมีสัจจะกับใครบ้างเอ่ยก็สัจจะ กับการทำงานเนี่ยเราต้องมีเวลาเราทำงานเราก็ทำจริงนะ ความจริงทำงานตั้งใจทำ ทำงานอยู่บ้านก็ทำจริงมาวัดมาปฏิบัติก็มาปฏิบัติจริงๆตั้งใจจริงๆมันจะเกิดผลกับพวกเรานะตรงนี้ ก็มา จริงต่อหน้าที่อันดับต่อมาหน้าที่เรามีอะไรเอ่ยเราเป็นคุณแม่แล้วก็มีความจริง มีหน้าที่คุณแม่ต้องทำอะไรเอ่ยต้องดูแล ลูกหรือว่าดูแลทางบ้านงานบ้านงานเรือนถ้าเป็นพ่อบ้านก็ ตั้งใจทำงานนะทำงานมีหน้าที่ทำงานก็ทำงานไปเพื่อที่จะ ได้มีรายได้มาจุนเจือครอบครัวของเรานี่แหละคือความจริงในหน้าที่นะ ต่อมาก็คือความจริงต่อบุคคลจริงต่อบุคคลก็คือจริงใจต่อบุคคลอื่นนะเราปฏิบัติอะไรก็มีแต่ความจริงใจ พูดจริงนะ แสดงออกด้วยความจริงใจ และสุดท้าย จริงที่ต้องจริงก็คือจริงต่อความดีนะ เราให้เข้าใจว่าเราทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วตรงนี้เป็นความจริงที่เราจะต้อง อ่ามีนี่แหละคือสัจจะในเบื้องต้นเนี่ย ข้อแรกของ ธรรมะของพวกเราที่เราจะต้องปฏิบัตินะ มีความจริง ก่อนขั้นแรกนะ ต่อมาคือ ขันตินะเออมีธรรมะก่อนดิธรรมะข้อที่สองธรรมะธรรมะก็คือความประพฤติตนนะการฝึกตนการข่มใจ เห็นไหมวันนี้เรามาเรามาปฏิบัติใช่ไหมเอ่ยมาฝึกนะเนี่ยมาฝึก มาฝึกตัวเองฝึกแล้วก็มานั่งสมาธินะ พอเรานั่งสมาธิให้เราคิดทบทวนไปว่า เออเรานะ เรามีข้อบกพร่องอะไรไหมในชีวิตเราเนี่ยเรามีข้อบกพร่องไหมเรา ประพฤติตัวดีไหมดีหรือยังเป็นพ่อที่ดีหรือยังเป็นสามีที่ดีหรือยังเป็นภรรยาที่ดีหรือยังเป็นแม่บ้านที่ดีหรือยังให้เรานึกคิดทบทวนตัวเอง นี่คือการฝึกนะ เวลาอยู่ทางโลกเนี่ยก็ ลองฝึกตัวฝึกปฏิบัติมาวัดก็มาฝึกเหมือนกัน ถ้าบอกว่าฝึกลึกๆเข้าไปเนี่ยก็คือทางพระพุทธศาสนาเราทางวัดของเราเราจะเรียกว่าฝึกในการ ฝึกอินทรีย์ของเราอินทรีย์ก็คือพวก หูตาลิ้นจมูกนี่แหละ พวก อินทรีย์ทั้งห้าของเรานี่แหละนะอินทรีย์ ให้พวกเราฝึกนะฝึกลึกๆเข้าไปแล้วก็มีการข่มใจนะข่มใจเวลา โดนอะไรมากระทบกระทั่งมั่งอาจจะเป็นคำพูดคำจาที่ไม่ค่อยดีก็ เวลามากระทบปุ๊บเนี่ยให้เราข่มใจไว้ให้เรารู้มีสติรู้ข่มใจ นะตอนนี้เขาเรียกว่าให้มีธรรมะในข้อนี้คือ ข้อของธรรมะ ต่อไปข้อที่สามก็คือขันตินะธรรมะของ อ่าธรรมะของฆราวาสของเราขันตินี่คือมีความอดทนนะพวกเราคงรู้อยู่นะความอดทนอดกั้นนะ อดทนต่ออะไรบ้าง อดทนต่อความทุกข์ทางกายเห็นไหมเรามานั่งสมาธิ หนาวไหมเอ่ยไม่หนาวเนาะ <laughs> ไม่หนาวนะอยู่ในบ้านไม่หนาว ก็ต้องมีความอดทน ทางกายเนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นร้อนบ้างหนาวบ้างถ้าไปข้างนอกก็ต้องอดทนให้ได้นะความหิวความกระหาย อยากเข้าห้องน้ำนี่คือ ความอดทนทางกายเนี่ยพวกเราต้องมีอยู่แล้วแหละ ถ้าไม่มีเนี่ย คือมันจะทำให้ทำอะไรก็ไม่สำเร็จนะถ้าเรามีมันก็สามารถที่จะผ่าน ปฏิบัติทำอะไรก็สำเร็จได้ง่ายตรงนี้คืออดทนต่อ ความทุกข์ทางกาย ต่อมาอดทนต่อเวทนา เวทนาคืออะไรรู้จักไหมเอ่ย เวทนาคือความรู้สึกต่างๆนี่แหละ สุขทุกข์เฉยๆนี่แหละเวทนา เวลาเราเจ็บป่วย เวลาเรา ไม่สบายกายไม่สบายใจเนี่ย ก็คือ เราต้องอดทนให้ได้ตรงจุดนี้นะ อดทนต่อเวทนาต่างๆ เห็นไหมเรานั่งสมาธิเนี่ย ก็ต้องอดทนเวลาเจ็บ เวลาปวดแล้วก็อดทนไปนะ อดทนเพื่อที่จะ ให้จิตเรานั้นสงบ เราฝึกนะ ฝึกจิตให้สงบเนี่ย เป็นการอดทนนะ อดทนต่อเวทนา ต่อไปอดทนต่ออะไรอีก เราอยู่ข้างนอก หรือว่าเราไปทำงานบ้าง เจอ ใครคนอื่นที่ว่า ร้อยพ่อพันแม่ หรือว่า คนอื่นต่างๆนานา ก็จะมีการพูดกันบ้าง การทำงานด้วยกันบ้าง ก็จะมีการกระทบกระทั่งเนาะ ก็ต้องอดทนต่อวาจา วาจาของคนอื่น วาจาของหัวหน้าบ้าง อ่า เวลาคุยกันบางทีเนี่ย มันอาจจะมีคำที่ไม่ค่อยสุภาพ คำอาจจะแรงนะ เป็นการพูด อ่า เราก็ต้องอดทนตรงนั้น อดทนต่อวาจานะ เพื่อที่จะให้เกิดความสงบนะ ของพวกเราเองนั่นแหละ ถ้าเรา อ่า ไม่อดทนนะ พอเขาพูดมาเราพูดตอบเนี่ย เราด่าตอบเนี่ย ก็จะเกิดเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตขึ้นมา แต่ว่าถ้าสมมติว่าเรา อ่า ไม่โต้ตอบเนี่ย มันก็จะเงียบไปเอง แต่เราก็มาจัดการใจของเรานะ มาว่า มาพิจารณาใจของเรานะ ว่าทำไมเขาพูดอย่างนั้น เราก็ปล่อยไปนะ ไม่ต้องอะไรมาก ก็ลองดูว่าถ้าสมมุติว่าเขาพูดให้เราเนี่ยมันเป็นจริงไหม ถ้าไม่จริงเราก็ปล่อยผ่าน ถ้าเป็นจริงเราก็มาปรับปรุงแก้ไขตัวมาฝึกตนใหม่ นะ ก็เป็นการเอาธรรมะมานะ ตรงนี้ ต่อไปก็ อดทนต่อ อ่า การทำความดีนะ ตรงนี้ก็ต้องอดทน เวลาเราทำก็ทำให้ อ่า ตลอดรอดฝั่งนะ เวลามีอะไรก็ทำไปทำไปเรื่อยๆนะ สุดท้ายข้อสุดท้ายเนี่ยก็ต้องมีการจาคะ จาคะเนี่ยก็คือมันจะ อ่า สูงขึ้นไปกว่าการให้ทานนะ การให้ทานเนี่ยมันจะแบบ อ่า แค่สิ่งของนะ แต่ว่าการจาคะคือจาคะ คือความรู้สึกนะ จาคะความรู้สึกสละความรู้สึกออกไปนะ มันจะเป็นขั้นที่สูงไปกว่าการที่ว่าการบริจาคทานตรงนี้ อ่า พวกเราก็จะได้ ปฏิบัตินะ นี่คือง่ายๆนะ ธรรมะของพวกเราเองที่พวกเราจะต้องปฏิบัติให้ขึ้นใจ ถ้าเราปฏิบัติให้ครบนี่นะ มีจาคะ มีธรรมะ มีขันติ มีจาคะ มันจะเกิดประโยชน์กับพวกเราอย่างสูงสุดเลย ถ้าเรามีจาคะรู้ไหมอะไรจะเกิดขึ้นประโยชน์ที่เราจะได้รับก็คือเราจะเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือ นะ น่าเคารพ ถ้าใคร ถ้าเกิดว่าเรามีการมุสาขึ้นมามีการพูดไม่เพราะหรือว่าพูดโกหกเนี่ยเราก็จะเสียซึ่งความน่าเชื่อถือน่านับถือไปใช่ไหมเอ่ย เวลาเราโกหกใครไปเนี่ย การโกหกมีโทษมากนะโกหกไปเนี่ย จะทำให้คนอื่นไม่เชื่อเรา ถ้าเราโกหกเนี่ย บางทีเราก็จำไม่ได้ใช่ไหมว่าเราโกหกอะไรใครไป แต่ว่าถ้าเราพูดความจริงมันก็จะจำได้ตลอด บางทีนะบางทีจะโกหกใครสักคนเนี่ยโอ้สร้างเรื่องขึ้นมาก่อนใช่ไหมเอ่ย คิดขึ้นมาก่อนแต่งเรื่องขึ้นมาก่อนเอ้ยวันนี้จะโกหกอะไรใครดีวะหมายว่าหมายความว่าว่าเราจะโกหกใครสักคนเราก็ต้องแต่งเรื่องขึ้นมาก่อนนะใช่ไหม แต่งเรื่องมาแล้วก็ตามตามจำอีก พอวันหนึ่งวันหนึ่งเขาก็รู้เข้าว่าเราโกหกนี่มันก็จะเป็น สิ่งที่ทำให้เราขาด ความน่าเชื่อถือนะ ตรงนี้นะสำหรับประโยชน์ของถ้าเรามีความจริงความซื่อสัตย์นะจาคะก็จะทำให้เราเป็นคนที่น่าเคารพนะน่าคบหานะ ต่อมาธรรมะถ้าเรามีธรรมะนี่มันจะทำให้เราเป็นคนที่อ่า เป็นคนที่แบบไม่ค่อยมีศัตรูพูดง่ายๆไม่ค่อยมีศัตรูเพราะว่าเรามีอะไรมาเราก็ฝึกเราก็เก็บไว้ในใจข่มใจได้นะ ก็จะทำให้เราไม่มีศัตรูมีศัตรูน้อยเป็นที่รักของคนอื่นนะตรงนี้ถ้าเรามีธรรมะถ้าเรามีขันติก็จะทำให้เราเป็นคนที่มีความอดทนสู้นะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะเพราะว่าการอดทนเนี่ยความอดทนเนี่ยเป็นตบะอย่างยิ่งเลยนะตั้งแต่ปุถุชนธรรมดาอย่างพวกเราเนี่ยนะไปจนถึงพระอรหันต์เลย นะต้องมีความอดทนเป็นเบื้องต้นเลย จะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่มีความอดทนเนี่ย มันยากที่จะสำเร็จนะความอดทนก็ต้องมีความเพียรเป็นลำดับลำดับขึ้นไป ที่พวกเราจะต้อง อ่าฝึกไปนะ เป็นยังไงบ้างเอ่ยนั่งสมาธิดีไหม นั่งสงบดีไหมเอ่ย ได้อยู่เนาะอ่านั่งสงบไป เวลาเรานั่งสมาธิถ้ามันมีเวทนาเนี่ยมีความรู้สึกปวดก็ให้เรารู้ครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็บอกว่าให้ดูให้ดูตรงนั้นเนี่ยดูความเจ็บตรงนั้นนะ ดูว่ามันเจ็บ แล้วก็ดูไปนะ ดูถ้ามันง่วงก็ให้ดูความง่วงนะให้มันรู้ดูลงไป ความเจ็บปวดเจ็บเวทนามันเกิดขึ้นก็ให้มันรู้ว่าเจ็บ เราก็รู้รู้เฉยๆเป็นคนรู้นะเป็นคนเห็นน่ะเขาบอกว่าให้ดูให้ดูแหละครูบาอาจารย์ถ้าเป็นภาษาอีสานก็ว่า ให้เบิ้งให้เบิ้งแหละให้ดูแหละดูเฉยๆดูถ้าเป็นพูดมาอีกอย่างก็คือรู้แหละให้เรารู้รู้ว่าเราเจ็บแค่นั้นก็ดูไปก็ ก็หลับตาดูไปดูเจ็บเจ็บไป เพราะว่าเราก็จะ ดูตรงนั้นแหละ พูดง่ายๆก็คือเวลาเรานั่งสมาธิให้ดูดูอะไรดูขันธ์ห้านะขันธ์ห้า ขันธ์ทั้งห้ารู้จักไหมเอ่ยมีอะไรบ้าง ขันธ์ทั้งห้าก็มีรูปเนาะ รูปเวทนาสัญญาสังขารแล้วก็วิญญาณ แล้วก็ดูนี่แหละดูทั้งห้าดูกองทุกข์ทั้งห้าในเรานี่แหละดูทำไมล่ะท่านก็บอกให้ดูว่ามันเกิดมันดับนะ มันเกิดมันดับดับยังไงอ่ะ ก็ดูไปเวลามันเราเจ็บเราปวดเราเกิดเวทนาใช่ไหมเอ่ยมันเจ็บตลอดไปไหม ไม่ตลอดไปนะมันก็จะหายไปใช่ไหมเอ่ยนั่นแหละมันเกิดขึ้นปุ๊บมันก็ ดับเหมือนกันเวลามันดับเราก็รู้ มันก็ปวดใหม่ มันจะไม่อยู่ เวทนานั้นตลอดไปบางทีมันก็เฉยๆบางทีมันก็เจ็บบางทีมันก็ อ่าสบายแต่มันมันมันไม่ตลอดใช่ไหมเอ่ยแต่ให้เราดูอ่านั่นแหละดูดูเกิดดูดับ ที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนเราแหละคือให้เราดูเกิดดูตอนมันเกิดแล้วก็มันดับให้เรารู้ทันมันอ่ะ อย่างนี้แหละตั้งแต่ขันธ์ห้าเลยเราเราสะดวกดูตรงไหนดูอะไรเราก็ดูไป ถ้าสมมติว่าเราดูลมหายใจใช่ไหมเอ่ยดูพุทโธใช่ไหม นั่นแหละ ลมหายใจก็คือรูปนั่นแหละรูป รูป เป็นรูปนะกองขันธ์ทั้งห้าคือมีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณใช่ไหมเอ่ยรูปนั่นแหละดูกองลมนะดูแล้วก็ดูก็ดูเข้าดูออกนั่นแหละ ดูมันเกิดมันดับมันสั้นมันยาวให้เราดูไปเรื่อยๆตามดูนะแต่ว่าไม่ใช่ไปเพ่งดูนะไม่ใช่ว่าไปกำหนดมันให้มันเข้าให้มันออกแต่ว่าเราเอาความรู้สึกไปจับที่ปลายจมูกของเรา แล้วก็ เวลาเข้าเราก็กำหนดพุทเวลาออกก็กำหนดโธก็ดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะถ้าลมมันจะหายมันอะไรก็ปล่อยไปแล้วก็ดูไปเรื่อยๆดูการเกิดการดับของ นั่นแหละนะ นี่ คือเป็นการอดทนในการถ้าเวลาเรานั่งนานๆมันจะมีความเจ็บเวทนาเกิดขึ้นใช่ไหมเอ่ยให้เราอดทนถ้าเราอดทนได้มันก็ผ่านไปได้เหมือนกันมันไม่เจ็บตลอดไปหรอกอ่ามันก็จะหายเหมือนกันนะ ตรงทุกสิ่งทุกอย่างแหละมันมีเกิดมีดับนะไม่มีอ่าตัวไหนตลอดไปนะ เห็นไหมบางทีเรา ชอบอะไรสักอย่างเราขี้เกียจแล้วก็ไม่ใช่ขี้เกียจตลอด ถ้าบอกว่านอนแล้วสบายเราก็ไม่นอนทั้งวันใช่ไหมเอ่ยเราก็เปลี่ยนอิริยาบถใช่ไหมอ่า เขาเรียกว่าอิริยาบถนั้นมันจะบังความทุกข์ ถ้าเรานอนตลอดนี่ก็ทุกข์เหมือนกันนะ เห็นไหมเราต้องลุกขึ้นมาเดินบ้าง เอ็กซ์ไซส์บ้าง เดินไปโน่นไปนี่ทำโน่นทำนี่มันก็เป็นการขยับอิริยาบถเปลี่ยนอิริยาบถมามันก็เลยบังความทุกข์ไม่ให้เราเห็นทุกข์แหละตรงนี้มันก็คลายทุกข์ได้บ้างแต่ว่าไม่ใช่ว่า ทุกข์นั้นจะหายไปทุกข์นั้นก็ยังจะเกิดจะดับอยู่นั่นแหละนะตรงนี้ความอดทนนะ ต่อมาจาคะนี่ก็คือพวกเราทำอยู่แล้วแหละอย่างน้อยๆก็คือสละพวกทรัพย์สิน เงินทองถวายครูบาอาจารย์ถวายเป็นภัตตาหารบ้าง ถวายทานตามการที่พวกเราจะต้องทำ นะนี่ ต่อมาก็มา จาคะอารมณ์เออถ้ามีอารมณ์ขุ่นเคือง อารมณ์ขุ่นเคืองอะไรบ้างอาจจะเป็นอ่าถ้าสมมติว่าเรามีอารมณ์สักอย่างหนึ่งนะถ้ามีการโกรธกันเนี่ย ถ้าเราโกรธนานๆมันกลายเป็นการอาฆาตกันนะ เราต้องพยายามสละสละให้ได้นะอารมณ์ตรงนี้ถ้ามีขุ่นเคืองไม่พอใจไม่ชอบใจใครเนี่ยให้เราสละออกไปนะสละไปทีละเล็กทีละน้อยก็เวลาทำวัดสวดมนต์นั่งสมาธินี่ก็แผ่ส่วนบุญให้เข้าไป นะมันจะเป็นทำให้เราลดความพยาบาทมาดร้ายนะไม่ให้จองเวรจอง อัน กันต่อไปนะก็พยายามสละอารมณ์ไปเรื่อยๆจาคะออกจาคะออกเรื่อยๆนะตรงนี้เป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องทำนะ ก็ถือว่า ให้ธรรมะกับพวกเรามา พอสมควรแก่เวลาเนาะ จำได้กันไหมเอ่ยมีอะไรบ้าง ฆราวาสธรรม
มีอยู่สี่ข้อครับ
มีสี่ข้อนะ
ครับ
มีจาคะ
ครับ
เอ้ยมีสัจจะใช่ไหมเอ่ยสัจจะธรรมะสัจจะก็คือความจริงธรรมะคือการประพฤติตนแล้วก็ข่มใจนะ แล้วก็ขันติขันติคือความอดทนแล้วก็จาคะก็คือความสละนะสละไม่ว่าจะเป็นวัตถุทานหรือว่าสละกิเลสภายในใจนะ ตรงนี้ ที่พวกเราจะต้องปฏิบัติให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปถ้าปฏิบัติได้เนี่ยมันจะเป็น พื้นฐานของ พูดง่ายๆว่าทำพื้นฐานของพวกเราเลยนะที่อยู่ ทางโลกนะเป็นฆราวาสเป็นแบบครองเรือนผู้ครองเรือนเนี่ย ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยมีเยอะมากแต่ว่าเราค่อยๆศึกษาไป แต่สิ่งที่สำคัญนั่นก็คือพวกเรานั้นจะต้องปฏิบัติด้วยอ่า ถ้าเรารู้แล้วเราไม่ปฏิบัติมันก็ไม่เกิดผลกับพวกเราใช่ไหมเอ่ย ศีลห้าข้อเนี่ยถ้าเราไม่ปฏิบัติมันก็ไม่เกิดผลกับพวกเราแต่ถ้าเราปฏิบัติจริงๆปฏิบัติจังๆปฏิบัติให้ได้เนี่ยมันก็ย่อมเกิดผลกับพวกเรานะเวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่มันจะเกิดผล นำความสุขมาให้กับพวกเรานั่นแหละนะ ก็ฝากธรรมะกับทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อายุขัยยืนยาวได้ สร้างบุญบารมีค้ำจุนพระพุทธศาสนาไปนานๆ แล้วก็ ช่วยให้ครูบาอาจารย์อุปถัมภ์อุปถากนะแล้วก็ปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โดยง่ายโดยเร็วพลันเทอญ
สาธุ
ใช่อันแบบแต่ว่าอันแต่ว่าอันนี้เป็นของอันนี้เป็นของ